See us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
สวัสดีครับผม
ผมผี
เฮ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับผม KRAROz นะครับอยู่ใน Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ อี พี สิบสาม นะครับ ซึ่ง อี พี นี้จะทำอะไรนะครับ ก็ อี พี นี้ผมจะมาทำเอ่อฟาร์มเบอร์รี่นะครับ เป็นฟาร์มเบอร์รี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ผมไปฟาร์มนอกรอบมานะ ก็มีเยอะประมาณเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า แต่เราก็แต่ผมก็ต้องลองใช้ดูก่อนนะครับ ซึ่งฟาร์มเบอร์รี่เนี่ย ผมจะสร้างให้มันค่อนข้างที่จะใหญ่ระดับหนึ่งเลย ถามว่าทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำไม่เฉย อยากทำ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผมมาเคลียร์ไว้นะครับ แต่ผมค่อยมาถมนอกรอบแล้วกัน จะไม่ถมในรอบแล้วกันนะครับ ถามว่าเคลียร์ไว้ทำไมก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันดับแรกผมเดี๋ยวไปหาพื้นที่ก่อน จะสร้างฟาร์มเบอร์รี่ตรงไหนดี เออไม่รู้ว่ากี่ อี พี จะเสร็จนะ เพราะว่ามันจะใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่มากเลยแหละ ไม่ใหญ่อยู่อ่ะ ใหญ่มาก เออทำตรงไหนดี คือไม่อยากทำใกล้บ้านนะ พอทำใกล้บ้านเยอะๆมันมันจะแหลกนะครับ มันจะแหลก เออ ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ไม่ดีกว่า มัน มันมีภูเขาอยู่ โอเค เอาตรงนี้แหละ เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อน เนี่ย ทำบนเขานี่แหละ ครับ คือภูมิทำเล ไม่ใช่ภูมิทำเลอะไรวะ คือทำเลที่ผมอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยจะดีนะ มันภูเขามันเยอะไปหน่อย มันไม่ค่อย มันไม่ใช่ที่โล่งนะครับ มันก็เลยแบบว่าจะต้องทำอะไรต้องทำบนภูเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ ภูเขามันเยอะจริง เออ หนึ่งเคลียร์ เคลียร์แป๊บ อ่า ประมาณนี้ แป๊บนึงเอาดินมาก่อน เดี๋ยวจะปรับ ปรับพื้นที่แป๊บนึง ให้พื้นที่มันแบบว่ามันเสมอกัน อ่ะ โอเค ประมาณนี้ หรือว่ายังไง ผมว่าถางออก ถางออกอีกดีกว่า เอาอีก เอาออกอีกสักชั้นหนึ่ง อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ปรับพื้นที่ไปนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ได้โล่งประมาณนี้แหละ โอเค จากนั้นก็จะมาเริ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะตีกรอบเลยกัน เป็นหนึ่งขอ ขอดูพื้นที่แป๊บนึงว่าจะเอาตรงไหน เอาสักตรงนี้แล้วกัน มันจะไม่ติดขอบไปเลยโอเค เออ นี่ แล้วก็เว้นไว้สัก เอาผมเอากว้างเท่าไหร่ เอายี่สิบบล็อกแล้วกัน อัน อันนี้นับหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เว้นเว้นไว้สองแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย ตรงนี้เว้นไว้ทำไมก็ อันนี้ผมจะทำเป็นแบบเป็น เป็นประตูนะครับ ก็เลยเว้นไว้ นี่ก็จะกว้างด้านละสิบ ด้านละสิบนะครับ ไม่รวม ไม่รวมนี้นะ แล้วเราก็ต่อ ผม เดี๋ยวผมจะต่อยาวไปเท่าไหร่ดี อ่า ยาวไปสัก เอาไปยี่สิบเหมือนกันแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การนับผมก็จะงงๆหน่อยครับ แต่มัน มันไม่ยี่สิบหรอก มันคือนับตรงนี้เป็นหนึ่ง เอาไปสิบ วาง แล้วก็นับออกไปอีกสิบ แล้วก็วาง แค่นั้นแหละ ส่วนตรงนี้ก็กะให้มันตรงก็พอนะครับ โอเค เฮ้ย หญ้ามันเยอะจังวะ โอเค แล้วก็กะกะให้ตรง ตรงไหมไม่รู้ วางไปก่อน ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กะให้ตรง เออ ประมาณนี้แหละ ปึ๊บ โอเค สวย ตรงพอดี นี่ เรียบร้อย โห มันจะมืดแล้ว แป๊บเดียวเอง โอเค จากนั้นก็ต่อมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาอย่างนี้ ทุก ทุกด้านเลย เฮ้ย วางผิดบ่อยจังวะ โอเค ติดต่อมาอย่างนี้ทุกด้านเลย เออ มันจะใหญ่ไป มันไม่ใหญ่ไปหรอก ประมาณนี้แหละพอดี เออ มัน มัน มันคือฟาร์มที่มันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้งานอ่ะ เป็นฟาร์มที่สร้างเฉยๆอ่ะ เออ คืออยากสร้างอ่ะ ฟาร์มเนี้ย ไม่มีอะไรหรอก เออ แต่มันก็มีประโยชน์เอาไว้ผลิตปุ๋ยไง เพราะเรามีเครื่องปั๊มปุ๋ยอยู่นี่ อ่า เรียบร้อย ไปนึงนึงกลับบ้าน กลับบ้าน กลับ กลับบ้านไปนอนก่อน
Two thousand years later.
อ่ะ โอเค มาสร้างต่อ นะ พอเรา พอผม พอเราตีกรอบอย่างนี้ได้ เราก็ต่อขึ้นเป็นสี่บล็อก อันนี้นะ อันนี้นับเป็นหนึ่งนะ สอง สาม สี่ โอเค อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ถามว่าทำไมต้องเอาถึงสี่ก็ ผมอยากเอาสี่อ่ะ เออ แค่นั้นแหละ เพราะว่าสี่มัน มันพอดีดี ถ้าเอาห้ามันจะสูงเกินไปนะ สี่เนี่ยพอดีสุดละ ใครอยากสร้างตามก็สร้างตามได้นะ แต่มันเป็นฟาร์มที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะ เป็นฟาร์มสร้างไว้สวยงามไม่เฉย โอเค จากนั้นก็ต่อขึ้นหนึ่งบล็อก แล้วก็ต่อออกมาอย่างนี้ นี่ครับ โครงสร้างมันจะคล้ายๆบ้านเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ เหมือนกัน ใช่ไหมวะ เป็นยังไงนะ ดูก่อน มันต้อง มันต้องแบบอะไร ต้องสี่ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม เออ ถูกแล้ว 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 โอเค ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ต่อให้เชื่อมกันด้านบน โอเค แล้วก็ต่อมาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าไม้ที่ผมตัดมาเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็ต้องไปตัดเพิ่ม แต่คิดว่าพอนะ ถ้าผมว่าผมก็ตัดมาเยอะอยู่ โอเค นี่ก็ต่ออย่างนี้ให้มันเชื่อมกันทั้งหมดเลย โอเค นะครับ พอได้แบบนี้ ส่วนไอ้ตรงกลางนั้นก็ต่อ เอา เอา ตก ส่วนตรงกลางนี้ก็ต่อให้มันเชื่อมกันเลยนะครับ เนี่ย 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 ตรงกลางนี่มันเชื่อมกับข้างหลัง ต่อไปเลย เอาเฮ้ย ไม่ตรง ไม่เป็นไร แก้ได้ แค่แค่นี้เอง ปึ๊บ ต้องขยับมาอีกบล็อกหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อย อันนั้นฝั่งนี้ก็ต่อเหมือนกัน อ่า โอเค พอ พอได้แล้วก็ ส่วนด้านนี้เสาตรงนี้ก็ต่อให้มันเชื่อมเข้าตรงกลาง นิดเดียว โอเค นี่ต่อให้มันเชื่อมตรงกันตรงนี้ก็ต่อไปอย่างนี้เลย อ่ะ ทีนี้ก็ได้โครง โครงสร้างมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เคลียร์พื้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปูพื้นใส่นะก็เคลียร์พื้นไปเลย อ่า โอเค พอ พอเคลียร์เรียบร้อยเสร็จก็เป็นไงนะ เอาไม้แพงมาเลย อันนี้แตกมา โอเค เนี่ยก็ปูพื้นใส่เลย เฮ้ย ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำ ทำเป็นเล่นไป แต่มาอีกสองชุดน่าจะพอนะ นี่โยนดินทิ้งไป อ่าโอเค พอปูพื้นเสร็จเรียบร้อยก็ ก็ไม่มีอะไร ส่วนด้านหลังนี้ก็ แนะนำว่าอุดอุดไปเลยก็ได้นะ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม ถ้าทำแบบนี้ ไม่สวยว่ะ อะไรด้านหลังนี่ปล่อยไปก็ได้ ไม่มี ไม่มีปัญหา โอเค จากนั้นก็ส่วนพวกนี้เราก็ผมก็จะมาเติมใส่ข้างบนนะให้เต็มเลย ให้มันเป็นเหมือนหลังคานะครับ ก็เติมใส่ข้างบนให้เต็มเลย อืมใช้ไม้เยอะจังวะ อะไรมาขายอะไรในบ้านคนอื่น ไปไกลดิ ไม่ไม่อยากไม่อยากทำร้ายพ่อไม่อยากทำร้ายคนนะเว้ย ที่ขายเยอะแยะไม่ขาย มาขายในบ้านคน อ่าโอเค ตอนนี้ก็ผมก็ได้ปูหลังคาอ่าเสร็จเป็นเอ่อที่เรียบร้อย แล้วนะครับ ก็จะ เนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย ส่วนในพวกนี้เว้นไว้ทำไมก็ผมจะเอากระจกมาใส่นะ ทั้งหมดเลย คือมันจะเป็นแบบว่าด้านข้างคือใสใสหมดเลย ครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็อุดอุดไปเลย โอเค เออก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาสร้างต่อให้มันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงได้เป็นประมาณนี้แหละ นะครับ เพราะคลิปมันยาวแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Just need time. Snapping one, two, where are you? You're still in my heart. Snapping three, four, don't need you here anymore. Yeah, I